สวัสดีครับผมเอกกี้วัยรุ่นในตำนานนะครับ ช่วงนี้นะฮะก็เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับควรทำให้ร่างกายอบอุ่นนะครับไม่งั้นจะป่วยอย่างผมนะครับและวิธีคลายหนาวเนี่ยหรือวิธีการทำให้ตัวอุ่นเนี่ยก็คือการผิงไฟครับเคยเห็นไหมฮะว่าตามหนังไทยหนังฝรั่งเนี่ยเวลาเขาคลายหนาวเนี่ยเขาก็จะหาฟืนหาไม้แล้วก็มาก่อกองไฟกันครับแต่วันนี้ผมไม่แนะนำวิธีการใช้ไฟแบบนั้นนะฮะ บ้านของคุณอาจจะไฟไหม้และพ่อแม่คุณอาจจะติดอยู่ในนั้นนะครับผมถึงไม่แนะนำวิธีการนี้ครับแต่วันนี้ผมมีอีกวิธีที่ปลอดภัยครับที่จะนำเสนอให้พวกท่านลองใช้ตามดูครับถ้าหากว่าใครไม่มีลองซื้อลองหามาครับแล้วไปดูกันครับว่า มันคืออะไรไปดูกันครับและนี่ฮะคือสิ่งที่ทุกคนควรเตรียมครับ ปลั๊กไฟแบบโลครับ ไฟ800ครับ และนี่ฮะ ต้นไม้ครับ ซึ่งเอามาทำอะไรก็ไม่รู้ครับ
ให้ความร่มรื่นไงจะได้เหมือนจริง
ให้ความร่มรื่นเนี่ยกูเชื่อแต่ให้สมจริงก็ไม่น่าใช้ไฟ800ไง แล้วผมจะมาทดสอบให้ทุกคนดูครับว่าเด็ก production ของผมจะใช้ของ production แก้ความหนาวได้ไหม รู้สึกดีขึ้นฮะ ร่างกายเราอุ่นขึ้นนะฮะ แต่ตอนนี้เหงื่อเริ่มออกแล้ว เข้าขั้นอุ่นถึงร้อนเลยทีเดียว ทำไมถึงทำอย่างนี้ ถามตรงๆทำไมกูถึงทำกับคุณผู้ชมอย่างนี้ ร้อนแล้วเนี่ยพอได้ไหมอ่ะเฮ้ยเหงื่อออกปากแล้วพอเถอะกูว่าละ เรียกกูอายพอเถอะนะกูขอเลยนะ